โอ้โห ไม่ได้มาที่จังหวัดยูเมกาโอกะสนานเลยนะเนี่ย
ตอนถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ย้อนไปเลยนะ
ฮับฮับน้อย ฮับชับนี่แน่
อุตาไปเปิดสิตอนนี้พี่ไม่ว่าง
ตอนนี้หนูก็ไม่ว่างขอตอบวานทีสิหนูเองก็ไม่ว่างเหมือนกันน่ะพี่อุตาไปเปิดสิ
ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ว่างนะ
แสกหน้าช่อ
นี่ทำไมเล่นทีแผลวแบบนี้ล่ะ
พี่เองนี่ที่เผลอ
หน่อยจำไว้เลยนะ
พี่ค่ะ
รีบไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยค่ะข้าวตอกกวาดบ้านหรือยังอะ
ค่ะ
ช้าจังเลยนะ อาจารย์ เงยแบนแต่ละ
ก็ไม่เห็นมีใครเลยนี่ฮะนี่มัน
โอ้ยเงยเงยเอ้ยโอ้ย
เอ๊
ฟลัดคุง
อ้าวรู้จักกันเหรอ
เพื่อนที่มารีแลนด์น่ะ
แต่แบนแต่ละแต่แบบนี้แล้ว
ต้องขอโทษจริงๆนะคงจะเจ็บแย่เลยสิขอโทษจริงๆขอโทษขอโทษขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
ว้าวเซ็ตครัวไมเมโลนี่นา ว้าวสะดวกจัง
คุณแม่ของไมเมโลเป็นคนบอกให้ฉันเอามาให้อ่ะอะไร
ขอบใจมากนะฟลัดคุง
ไม่เป็นไร
งั้นฉันจะทำเค้กอัลมอนด์ให้กินนะจ๊ะ
นี่ทำเค้กได้ด้วยเหรอ
คุณแม่กับคุณยายเคยสอนเอาไว้นะ
มีเครื่องครัวทุกอย่างเลย ไมเมโลให้ฉันช่วยอีกแรงเอามา
จ้ารบกวนด้วยนะ
อ้าวเฮ้ย
ทุกคนเชิญทานได้เลย
อร่อยจังเลยแต่มันเล็กไปสำหรับพวกเราอะสิ
กินคำเดียวก็หมดแล้ว
ยังหิวอยู่เลยอะ
เฮ้ยงั้นก็ทำให้ใหญ่ขึ้นทุกคนจะได้กินให้อิ่มยังไงล่ะ
เอ๊ะ
ฮะใช้สติกเกอร์ที่ได้มาจากพระราชาแปะแบบนี้
โอ้ยเตาอบเปลี่ยนไป
ใช้เตานี้อบขนมเล็กๆก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น และแน่นอนสบายใจได้ว่าอบแบบธรรมดาก็ได้นะ
โอ้ยงั้นก็มาลองดูกันเลยดีกว่า
ทานแล้วนะครับ
ทาน รสชาติอร่อยเหมือนกันเลยสะดวกดีด้วย
ว่าแต่ว่าไมเมโลเก็บตัวโน้ตเยอะหรือยังอ่ะ
ชาอร่อยจังเลย
ฟังที่ฉันพูดหน่อยได้หรือเปล่า
เก็บได้เรื่อยๆเลยล่ะ
แค่นั้นไม่พอจะกลับเมอรี่แลนด์หรอก ฉันคิดว่านะ เอาตัวคุรุมิกลับเมอรี่แลนด์จะง่ายกว่าอีกนะเชื่อฉันเถอะ
ใช่แล้วใช่แล้วฉันก็ว่าแบบนั้นง่ายกว่าตั้งเยอะเลย
แฟรดคงฉลาดจังอัจฉริยะ
งั้นก็ตกลงนะไมเมโล
เฮ้ยชาอร่อยจังเลย
ก็บอกว่าฟังที่ฉันพูดหน่อยได้ไหม
แต่ว่าฉันยังกินเค้กไม่หมดเลย
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ ไปจับตัวคุรุมิกันดีกว่าไปกันเถอะอะไร
นี่แฟรดคุงเดี๋ยวก่อนนะ
มีอะไรเหรอ
ก็ที่เนี่ยมันคือโลกมนุษย์ถ้าหากว่าพวกเธอออกไปเดินเล่นแบบนี้ทุกคนก็จะตกใจกันหมดนะสิ
อยากรู้นักแล้วทุกทีเก็บตัวโน้ตกันได้ยังไงเล่าไม่เข้าใจเลย
อุตาจังเป็นคนช่วยเก็บนะ
ฮะ อุตตาจังเหรอเข้าใจแล้วอุตตาจังไปกับฉันนะ
ชากับเค้กอร่อยจังเลย
โอ้ยขอร้องแหละพวกเธอตั้งใจฟังที่ฉันพูดหน่อยเซ
น้อยแล้วทำไมฉันต้องมาช่วยด้วยเนี่ย เฮ้ยนัดกับมิกิและมานะว่าจะไปซื้อของกันสักหน่อย
สนุกจังสนุกจัง
ลมพัดเย็นสบายดีแฮะ
เรื่องนั้นน่ะมันก็จริง ฮะ
อะไรเด็กแว้นเหรอ
โอ้ นี่แม่หนูขอถามทางหน่อยได้ไหม
ค่ะ
เมืองโอยาชิคิอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอ
เมืองโอยาชิคิอยู่ในยูเมกาโอกาด้วยเหรอ
แล้วเมืองคาชิยะที่ฉันเคยอยู่ล่ะ
คาชิยะเหรอ
โอ้ยนี่หนูไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอ แต่มันก็นานมากแล้วล่ะนะบ้านเมืองคงจะเปลี่ยนไปเยอะเลยอะนะ
อุตะนี่
มัวทำอะไรของเธออยู่อะไหนว่าจะออกไปซื้อของด้วยกันยังไงเล่า
ขอโทษทีนะ จริงด้วยสิรู้จักเมืองโอยาชิคิไหมไม่เลย
อ๋อรู้จักสิรู้สึกว่าพ่อของฉันน่ะบอกว่ามันเป็นชื่อเก่าของบ้านฉันน่ะนะ
โอ้รู้จักด้วยเหรอแม่หนูช่วยพาฉันไปที่นั่นหน่อยเซ่
อ๋อแล้วคนนี้ใครอ่ะ
ก็
เฮ้ย ไม่มีใครอยากให้ฝันเป็นจริงเลยบ้างหรือยังไงนะ
ดูเหมือนจะเป็นแถวนี้นะต้องไปทางนี้แน่เลย
ฮึบเย่ทู ฉันชื่อว่าอิชิคาตะโจจิกลับมาบ้านเกิดหลังจากออกล่าฝันมา 45 ปีก่อน เรียกฉันว่าโจจิแห่งสายลมก็แล้วกันตอนนี้ฉันอายุ 73 ปีแต่ใจยังเท่ากับเด็กอายุ 18
45 ปีเลยเหรอ
หรือว่าตาคนนี้เนี่ยจะเป็นพวกกวนเมืองก็ไม่รู้นะ
ดูต้องมากกว่านะ งั้นเหรอก็ดูเขาเป็นคนดีออกว่าแต่ว่าโจจิมีความฝันอะไรเหรอคะ
เรื่องมันยาวจะฟังหรือเปล่าล่ะฮะ
ค่ะ
เฮ้ย
ตอนเด็กๆนะฉันคลั่งไคล้มอเตอร์แลดที่พวกยอดมนุษย์ฝรั่งขี่กันมากเลยล่ะนะ ในที่สุดก็มีเป็นของตัวเองฉันขี่มันเรื่อยไปเหมือนกับสายลมที่พัดผ่าน และมีเพื่อนที่ชอบเหมือนกันมากขึ้นอีก ฉันจึงได้มีการผจญภัยในวัยหนุ่ม และในช่วงนั้นนั่นเอง ที่ได้มีความรัก
ว้าว
ทุกครั้งที่ขี่มอเตอร์แลดผ่านนั่นนะใจของฉันก็เต้นแรงมากๆเลย เจ้าเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เจ้าโอ้ย เจ้ย จนวันหนึ่งฉันตัดสินใจที่จะส่งความในใจของฉันไปยังเธอคนนั้นนะ
คุณฮิชิกาตะ
ฮะ
เกิดเรื่องแล้วล่ะครับพวกคุณคอนโดเกิดไปมีเรื่องกับพวกแก๊งซิ่งเข้านะสิบอกว่าจะดวลกันแล้วด้วย
ว่าไงนะก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งกับพวกนั้นนะ
เอ๊ะเลยไม่ได้ส่งเหรอคะ
วัน
จะพวกนั้น
จ้า
เดี๋ยวนี้นะเราขี่มอเตอร์ไซค์และรักสายลมอะแล้วมาตีกับคนที่รักเหมือนกันแบบนี้จะได้อะไรขึ้นมาเล่า
คุณฮิชิคาตะ
ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นน่ะจะเล็กเกินไปสำหรับฉันแล้วล่ะนะ ฉันจะรับรู้ถึงลมทั่วโลกอะ ลาก่อน และฉันก็ไปจากญี่ปุ่นเพื่อจะเดินทางไปรอบโลก ฉันเปิดร้านมอเตอร์แลดทำให้ชีวิตมีความสุขมากมายยิ่งขึ้น คนรักของฉันก็ได้ตายไปหลายปีแล้ว นึกถึงทีไรก็จำได้ว่ามีเรื่องที่ยังไม่ได้ทำด้วย
จดหมายรักที่ยังไม่ได้ส่งเหรอคะ
ใช่แล้วยังไงก็อยากจะส่งให้เธอถึงได้เดินทางกลับมายังญี่ปุ่นนี้ยังไงล่ะ
โอ้
โอ้ย45 ปีแล้วกลับมาสารภาพรักอีกครั้งเหรอคุณปู่คะหนูจะช่วยตามหาอีกแรงหนึ่งไม่ต้องโรแมนติกที่สุดเลย
เศร้าจริงเลย ซึ้งจะน้ำตาไหลเลย
นี่เหรอเมืองโอยาชิคิ
อ๋อก็ใช่สิคะ
มันต่างจาก45 ปีที่แล้วมากเลย
เดี๋ยวนี้นะมีแต่คอนโดแล้วก็แมนชั่นทั้งนั้นแหละค่ะ
จำไม่ได้เลยเหรอคะว่าบ้านอยู่ตรงไหนอะ
จำได้ก็แต่ว่าพอเลี้ยวตรงร้าน coffee shop บ้านของเธอก็อยู่หลังที่3นั่นน่ะนะ
ร้าน coffee shop เมื่อ45 ปีก่อนเหรอคะ
ดูมันจะเจอแล้วตะลุงแก่ที่ขี่รถมอเตอร์แลนด์นั่นไง
แวบแวบแวบเป็นสายสืบซุ่มสำรวจดูเหตุการณ์
ยังไง ไม่เมโลนี่นะ
หน่อยแน่
ดูเหมือนจะมีเจ้าฟลัดคลุงด้วย
ฮะอะไรนะเจ้าฟลัดเหรอเฮ้ยสมุดโน้ตคุโรมิที่666
เรื่องเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วค่ะ นี่แฟรดคุงนี่เป็นเค้กชิ้นแรกในชีวิตของฉันเลยนะ แฟรดคุงฉันทำเค้กอัลมอนด์ครั้งแรกในชีวิตเธอลองมาทานดูหน่อยเถอะนะ เอ้า ฟู ดาเดน คุโรมิจังขอบใจนะ อ๋อเค้กนี้น่ากินจังเลยนะ ตา
เค้กชิ้นแรกในชีวิตฉันแท้ๆเลยยายไม้แม่โลตัวแสบ บักนายไปล่อเจ้าพวกนั้นหน่อยสิเดี๋ยวฉันจะใช้เวทมนต์กับคุณปู่คนนั้นเอง
รับทราบครับเฮ้ยยายพวกติงตองไง
ไอ้เจ้านี่มัน
มะเขือยักษ์นี่
มะเขือเฮ้ยน้อยนี่จะมากไปแล้วนะมาว่าเราเป็นมะเขือเฮ้ยแต่ถ้าเราทำเสียแผนท่านคุโรมิจะต้องอาละวาดเราแน่ๆเลยไม่ได้ไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
ดูเหมือนจะมาเล่นนะ
งั้นตอนนี้ต้องทำเป็นแกล้งหนีก่อนไปละ
เอามันหนีไปแล้วไปจับเราเข้า
คุณปู่โจจิรอที่นี่ก่อนนะคะมิกิมานะช่วยหน่อยนะ
เฮ้ย อะไรของเขากันล่ะเนี่ย
คุณปู่อยากให้ฝันเป็นจริงใช่ไหม
โอ้ยตุ๊กตาพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะนะเอางี้ว่ามาเลยเดี๋ยวจะทำให้ฝันเป็นจริง
ความฝันของฉันอย่างนั้นเหรอฉันอยากจะทำสิ่งที่ตอนหนุ่มๆไม่ได้ทำอ่ะ
อยากกลับเป็นหนุ่มใช่ไหมล่ะอ๋อเข้าใจแล้ว
โอ้เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ้าวแมวอุ๊ย จงเปิด ประตูแห่งความฝันนะบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยโอ้ว้ายฉันหนุ่มขึ้นแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหนี่มันฉันสมัยก่อนนี่นาโอ้โหยอดเลยยอดเลยเหมือนได้เกิดใหม่เลยเนี่ยชัยโยชัยโย
ดีใจไปเหอะ ได้ทำความไม่ดีแล้วสบายใจจังเลย
ยอดเลยยอดเลย 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 4,800โอ้ยเรี่ยวแรงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเราโหยอดเลย สุดยอดไปเลยเครื่องยังแรงไม่มีตกเลย
แบบนี้ได้ตัวโน้ตดำแน่ๆเลยอ๋อ
ไปนั่งรถกินลมกันดีกว่านะ
ไม่เอาอ่ะ
ไปเถอะ เป็นไงบ้างเจ้าหนูน้อยเย็นสบายใช่ไหมล่ะฮะ
เย็นสบายตรงไหนกันแล้วเถอะ
แล้วท่านคุณลมมิ
แล้วพวกยายไม้เมโล่ล่ะ
ดูเหมือนจะเชื่อสนิทเลยล่ะแล้วนี่นึกไงมานั่งมอเตอร์แลดเข้าลันเนี่ยฮะ
เสกให้ตาแก่คนเมื่อตะกี้กลับเป็นหนุ่มขึ้นมานะสิ
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ว้าว
อะไรอะ
นี่สาวน้อยไปนั่งรถกินลมกับพี่ไหมจ้าฮะ
ใช้เลยใช้เลย
ใครจะไปด้วยล่ะอัฟเรที่สุดเลย
อุ้ยอุ้ยแล้วอัฟเรสนี่มันอะไรกันเหรอ
ก็เขารังเกียจนายยังไงเล่า
เฮ้ย
เอ้ย หา
เกาะไว้แน่นๆนะ
โอ้โห
มาจากยุคไหน
อะไรกันเนี่ยลุง
การรู้สึกได้ถึงสายลมคือขี่มอเตอร์ไซค์แลด แต่ห้ามทำให้คนเขาเดือดร้อนเด็ดขาดเข้าใจไหม
น่าเฟรชจังตะลุงเนี่ยทุกคน
ว่าไง
เล่นมันเลยเอาเลย
ได้เลยจัดให้ลุย แวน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 
ไม่ดูมาตาเรือ
แว่นนะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหระเนระนาดให้ แหวกผ่ากลางมาเลยง่าย
ทีเนี้ยสำนึกหรือยังอะฮะ
คุณปู่หายไปไหนแล้วล่ะ
บอกว่าให้รอแท้ๆเลยเชียว
เจ้าบักก็ดันหนีไปซะได้อ่ะ
อ๋อ เอา
คุโรมิกับบักนี่
เอ๊ะหมายความว่ายังไงอะ
หยุดนะหยุดนะ
อะไรกันเล่ากำลังเพลินอยู่แท้ๆเลยอะ
ก็ฉันกลัวนี่นะ
ใช่จริงด้วยพวกเด็กผู้หญิงที่สวนเมื่อกี้ช่วยไปจัดการให้หน่อยสิตะลุงแก่
ทำไมอะฮะ
พวกนั้นเป็นคนไม่ดียังไงเล่า
ใช่แล้วล่ะคอยขัดขวางพวกเราตลอดเลยอะ
เพราะไมเมโล่เนี่ยฉันถึงได้โอ้ยเดี๋ยวนะรังแกฉันตั้ง 6,324 ครั้งแน่
เยอะมาก
6,324 ครั้งอย่างนั้นเหรอ แบบเนี้ยให้อภัยไม่ได้แล้ว พวกนี้น่ะเหรอเด็กไม่ดีฉันไม่ปล่อยไว้แน่นอน
คุณปู่โจจินี่
เธอเป็นใครอ่ะมาเรียกชื่อของฉันได้ยังไงกันนะฮะ
จำไม่ได้นี่นาว่าพวกเราเป็นใคร
แย่แล้วแหละไมเมโล
งั้นก็
ฮะ ไมเมโลช่วยด้วย
เจอแล้ว เฮ้ยคุณเรดพยายามเข้านะ
ได้เลยครับ
จะไหวไหมเนี่ยแบบเนี้ย
มาแล้วจ้า ว้า อุ้ยเกือบไปซะแล้วสิ
เฮ้ยจะรอดหรือเปล่า
ช่วยด้วย
เรดคุงช่วยหน่อยนะ
อุ้ย ได้อยู่แล้ว
เย้
ได้ เฮ้ย ย่า
ขอบใจมากนะเรดคุง
อ๋อคุณปู่
คุณปู่เป็นไงบ้างคะ
พวกเธอ เมื่อกี้เหมือนกับฉันฝันไปเลยแหละนะ ฉันได้กลับเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งด้วย
หน่อยจำไว้เลยนะยายไม้เมโล
จำได้ว่ามีต้นแปะก๊วยต้นใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านนั้นด้วยนะ
ต้นแปะก๊วยใหญ่นะเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะคะลุง
ต้นนั้นไงต้นนั้นน่ะไม่ผิดแน่เลย
ร้านกาแฟด้วย
เชื่อเขาเลยป่านนี้ยังมีอยู่อีกอะเนาะ
ตรงนี้ก็เป็นหลังที่สองบ้านของคุณฮิโตมิโกะอยู่ข้างๆฮะ
แต่ว่าผ่านมา 45 ปีแล้วนะ
ไม่รู้ว่าย้ายไปหรือยังเนาะ
ไม่นะแต่บ้านคุณฮิโตมิอยู่ที่นี่จริงๆอ่ะ
โอ้คุณปู่โจจิ
เอ้ย พวกหนูๆช่วยฉันเอาไว้มากแล้วล่ะฉันว่าฉันกลับดีกว่านะ ขอบใจพวกเธอจริงๆอ่ะนะ เพลงที่มัน
มีอะไรเหรอคะคุณปู่โจจิ
เพลงที่คุณฮิโตมิเล่นประจำน่ะ
หมายความว่า
งานนี้จะได้ส่งจดหมายรักแล้วละสิ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมชื่อว่าอิชิคาตะโจจิ45 ปีก่อนผมอยู่ที่นี่แล้วก็ซิ่งรถผ่านบ้านคุณประจำเลยครับ
แหมจำได้สิคะ คุณที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
โอ้จำผมได้ด้วยเหรอครับเนี่ย คือว่าผม
อ้าวฮันนี่มีใครมาเหรอ
ดาลิงคนรู้จักเมื่อก่อนนะคะ
ดาลิง
ฮันนี่เหรอ
มีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
โอ้เปล่าครับเปล่าเมื่อ45 ปีก่อนนะผมเคยขี่รถมาแถวนี้บ่อยก็เลยคิดถึงแถวนี้ขึ้นมานะครับ
เอ๊ะ
โอ้เดี๋ยวจริงด้วยสิครับ พวกคุณน่ะมีความสุขหรือเปล่า
อ๋อ
ครับแน่นอนครับ
งั้นผมไปนะ
คุณปู่โจจิคะ
ดีใจจังเลยดีใจจังที่คุณฮิโตมิมีความสุข
ตัวโน้ต
คุ้มแล้วล่ะที่ได้กลับมานะ
ฮะ
ต่อไปก็ เฮเลนจังที่ออสเตรเลีย
เฮเลนจังเหรอ
ยังไงก็ต้องไปออสเตรเลียแล้วล่ะนะ เอาล่ะมุ่งหน้าสู่ออสเตรเลีย บึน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  ไปนะทุกคนโชคดี
โชคดีนะครับคุณปู่
จอมซิ่งจริงเลยนะ
บ๊ายบาย รักษาตัว
โอ้ โจจิแห่งสายลมขี่มอเตอร์ไซค์อย่างมีความสุขต่อไป